ทนายเกิดผล ตัดสินใจรับทำคดีทันทีแม้สาวแม่ลูกอ่อนจะโดนโกงแค่สี่ร้อยทนายเกิดผลแก้วเกิดได้ออกมาเปิดเผยเรื่องราวของแม่ลูกอ่อนรายหนึ่ง ซึ่งเป็นโพสต์ที่ถูกแชร์ไปเป็นจำนวนมากโดยได้ระบุว่ามีแม่ลูกอ่อนคนหนึ่งเลี้ยงลูกคนเดียวลูกเพิ่งอายุสามขวบ น้องสั่งซื้อนมทางออนไลน์มาให้ลูกราคาประมาณสามร้อยเก้าสิบเก้าบาทซึ่งถูกกว่าท้องตลาดทั่วไป ซึ่งในวันนั้นทั้งเนื้อทั้งตัวมีเงินห้าร้อยบาทโอนไปซื้อนอหนูมอม้าสี่ศูนย์ศูนย์เหลือหนึ่งร้อยบาท หลังโอนคนร้ายไม่ยอมส่งของพอทวงสินค้าก็ด่ากลับแถมท้าให้ไปฟ้องสุดท้ายบล็อกเบอร์บล็อกเฟซทันที ไปแจ้งความตำรวจบอกเงินมันน้อยเสียเวลาน้องกลับบ้านมาร้องไห้กอดลูกน้องโทรมาหาผมอยากให้ผมช่วยดำเนินคดีให้ ผมไม่อยากให้น้องเป็นทุกข์ก็เลยบอกว่าช่างมันเถอะเงินสี่ร้อยเดี๋ยวผมโอนให้จะได้ไม่ต้องเศร้าใจ น้องเล่าว่าเขาไม่ได้อยากได้เงินจากผมเขาอยากได้ความเป็นธรรมเพราะ เขาไปแจ้งความตำรวจก็บอกว่ามันไม่คุ้มเขาเสียใจที่เขาเกิดมาจนไม่มีใครช่วยเหลือถ้าผมยอมช่วยเหลือเขาจะทำงานหาเงินมาจ้างทนายโดยขอทยอยจ่ายเป็นรายเดือน ผมบอกว่าไม่ต้องหรอกเดี๋ยวผมว่าความตามจับคนร้ายให้เองค่าจ้างผมขอเป็นแรงงานแทน ผมโอนเงินให้น้องไป หนึ่งพันห้าร้อย บาทให้น้องไปซื้อนอหนูมอม้าห้าศูนย์ศูนย์ เป็นไปซื้อโครงไก่แจกหมาจอจานรอเรือห้าศูนย์ศูนย์และให้เป็นค่าแรงห้าร้อยบาท ที่เหลือเรื่องคดีผมจัดการเองผมเกลียดพวกทำร้ายคนแบบนี้จริงๆ